วันนี้พามาเที่ยวสวนอินทผลัมนะคะ จะมีหลายสายพันธุ์มีทั้ง โคเนซี่ บาฮี อัมเอสดาฮานนะคะ อ่า นี่คืออัมเอสดาฮานเขาเรียกว่าอัมเอสดาฮานนะคะ นี่ค่ะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พวงใหญ่ๆเลยค่ะ อ่า มีเยอะ อ่า มีเยอะค่ะ นี่ อันนี้ยังไม่สุก อันนี้นะคะ จะพามาชิม นี่ อยากจะให้ดูนะคะ ว่าเนื้อเป็นยังไง หวานกรอบ อืม อันนี้หวานมาก อัมเอสดาฮานจะออกสี ส้มๆ แดงๆ อืม ออกพันธุ์ส้มๆ แดงๆ อืม อร่อย หวานกรอบ อันนี้จะหวานมาก อันนี้พันธุ์ โคเนซี่ อืม อือหือ โคเนซี่ก็สวยเหมือนกัน อืม ปลูกผสมผสานกันไว้นะคะ สวยมากเลย อืม โอ้ย โคเนซี่ โอ้ พื้นแฉะไปไม่ได้ อ่า ดูอันนี้ดีกว่า โคเนซี่อันนี้นะคะ จะให้ดูเนื้อ เนื้อเป็นยังไงเนาะ นะคะ ชิมก่อน ลองกรอบกรอบ กัดให้ดูก่อน อืม เนื้ออย่างเงี้ย โคเนซี่ หวานมาก อืม อร่อยค่ะ ต้นนี้อร่อยมาก อืม อืม พาไปดูอย่างอื่นอีก เยอะเลย นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่เป็น อืม โคไนซี่ โอ้โห โคไนซี่ต้นนี้ นี่ ดกมาก นี่ โคไนซี่นะคะ มาชิมโคไนซี่ต้นนี้ว่าหวานไหม อร่อยเหมือนต้นนู้นไหม นะคะ อันนี้ก็เปิดสวนให้ชิมเลยนะคะ นี่ ชิม ชิมให้ดู อือหือ หวานเหมือนกันค่ะ วันนี้เปิดสวนวันแรกนะคะ อืม เปิดให้ชมสวนวันแรก ชิมได้ทุกต้น อืม มาก มีไม้ประดับด้วยนะคะ อืม อ่า อันนี้ก็โคเนซี่ สีสวยๆนะ ว้าว นี่ก็สวย โอ้ โคเนซี่ สวยมาก เดี๋ยวจะพามาดู อัมเอสดาฮานนะคะ อัมเฮด อัมเอสดาฮาน ต้นนี้ ว่ามันจะหวานแค่ไหนนะคะ อ่า ต้นนี้ก็ดกมาก โอ้ ดกมากเลย เรามาชิมกันค่ะ ว่าอร่อยไหมต้นนี้ ว้าว อื้อหือ หวานมาก เนื้อเป็นน้ำตาลเลยอร่อยมาก อืม ดูได้ชัด ดูได้ชัดนะคะว่าอัมเอสดาฮาน แสงเข้าอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ อัมเอสดาฮาน อันนี้ก็อัมเอสดาฮาน อืม อืม กรอบอร่อย อืม อันนี้ก็อัมเอสดาฮานนะคะ ดกมาก ส่วนเขาจะปลูกผสมผสานกันนะคะ มีหลายสายพันธุ์อยู่ด้วยกัน อ่า วนมาดูตรงนี้ อัมเอสดาฮาน อร่อย หวานมาก ชิมแล้วชอบอัมเอสดาฮานมากค่ะ ส่วนโคเนซี่จะก็หวานแล้วแต่คนชอบนะคะ บาฮีก็หวาน ใครชอบสายพันธุ์ไหนก็ลองชิมดู นี่พวงใหญ่ๆมากเลย ว้าว อืม อือหือ หวานจริงๆค่ะ ถ่ายไปชิมไป อร่อยมาก อืม กรอบมากค่ะ อืม หวานกรอบ อืม นี่ต้นนี้ อร่อยมาก อืม พาดูรอบๆต้นเลย อืม ดกมากเลย ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเราจะเด็ดมาชิมเนี่ย เราต้องเด็ดลูกที่มันอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่เอาลูกข้างล่าง ข้างบนเนี่ยจะหวานกว่า เพราะมันมันติดก่อน เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ มันติดก่อนแล้วก็เลือกลูกที่มันแตกๆหน่อยเนี่ย มีรอย อ่า ที่มันแก่จัดอย่างนี้นะคะ อ่า ต้นนี้มั่งค่ะ อือหือ หวานกรอบจริง บอกเลยอร่อยมาก ลดน้ำตาลในเลือดด้วย เบาหวานก็กินได้นะคะ คนเป็นเบาหวานก็กินได้นะสวนเขากว้างมาก อร่อยจริง หวานหวานหวานมากค่ะ อืม โอ้ ดกมากเลย อ่า โอ้ ต้นนี้ มากเลย อือหือ อ่า วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ